จากสถานการณ์โควิด -19 ในภาคเหนือค่ะชวนคุณผู้ชมลงใต้กันบ้างอย่างที่จังหวัดสงขลาก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะคะ จากการปรับระดับสถานการณ์การแพร่ระบาดล่าสุดของศบค ดังนั้นการดูแลทั้งกายและใจยังคงเป็นโจทย์ใหญ่ในพื้นที่ค่ะ อย่างศูนย์ร่วมต้านโควิดด้วยสมุนไพรไทยนะคะที่ยังคงเดินหน้าให้ความรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรใกล้ตัวค่ะคุณผู้ชมเพื่อส่งเสริมให้ชาวบ้านสามารถดูแลตัวเองได้อันนี้เขาจัดขึ้นในพื้นที่อำเภอจะนะแล้วก็อำเภอเทพานะคะส่วนหนึ่งก็เพื่อที่อยากจะลดการเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ลดภาระให้กับระบบสาธารณสุขในพื้นที่ค่ะ อย่างพิกัดนี้ที่คุณวรรณิสาจันหอมนะคะนักข่าวพลเมืองเครือข่ายจะนะรักถิ่นค่ะปักหมุดมานะคะ นี่คุณผู้ชมจะเห็นในภาพนะคะอันนี้ไม่ใช่ข้าวหลามนะคะอันนี้เรียกว่ายาหลามค่ะเป็นสมุนไพรที่ใช้ต้มด้วยกระบอกไม้ไผ่ ลักษณะการทำก็จะคล้ายๆกับข้าวหลามนั่นแหละค่ะซึ่งนี่เป็นภูมิปัญญาการต้มยาสมุนไพรของชาวบ้านในบ้านทุ่งน้ำขาวตำบลเทพาอำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะคะ คุณวรรณิสาชวนไปพูดคุยกับหมอหมัดหรือว่านายอาซันมูนีค่ะหมอยาสมุนไพรของที่นี่ที่ยกตำรับยาสมุนไพรออกมาสาธิตวิธีการทำนะคะ
ในภาวะที่ว่าร่างกายไม่ค่อยตอบสนอง
วิธีการทำยาหลามเนี่ยค่ะอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นซึ่งการต้มยาในกระบอกไม้ไผ่นี้นะคะจะใช้สมุนไพรทั้งหมด9ชนิดด้วยกัน ตั้งแต่กระชายขาวอบเชยเกสรบัวหลวงค่ะสมอไทยตะไคร้หอมมะตูมดอกมะลิแห้งกระวานแล้วก็กล้านผู เป็นสูตรยาที่หมอหมัดบอกว่ากินได้ถ่ายคล่องนอนหลับนะคะ
จึงเราเปิดจุดสักนิดกันบา ไคร้หอมนี่เป็นยาคุมถาดลม มาตูมนี่คลายเส้นเป็นยาคุมถาดดินดอกมะลินี่ให้ร่างกายมีความสมดุลซึ่งกันและกันของเม็ดเลือดทั้งหมดเราทำจุกมันก่อน ให้ก็ว่า ท่วมสักเล็กน้อย ยาลามคือเราใช้สมุนไพร แต่ละตัวแต่ละสิ่งใส่ในบอกไม้ไผ่เมื่อตะกี้แล้วก็เราเอามันคุณลุ่มฟัง ประมาณ 20% แต่เราก็จุดไฟสองด้าน ด้านซ้ายด้านขวาเผื่อเกิดความร้อนเราใช้ไฟอ่อนๆ พอยาเดือดเร็วเราก็ใช้ฟ้าอุดเนาะ ใช้ฟ้าอุดเผื่อว่าให้มันเกิดไอ้น้ำมากระทบ กับยาสมุนไพรที่อยู่ภายในกระบอก การที่เรามีธาตุแข็งแรงมีร่างกายแข็งแรงมีสุขภาพดี นั่นคือวัคซีนคือกรอบป้องกันโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดที่จะเข้ามารุมเรา คือกรอบป้องกันที่ดีที่สุดนี่คือข้อดีของสมุนไพร คือข้อดีของภูมิปัญญาชาวบ้านที่สืบทอดมาตั้งในครั้ง นมนานครั้งบรรพกาล ถ้าหากว่าให้ร่างกายของเราสมบูรณ์แข็งแรงงั้นเราจะพึ่งยาอย่างเดียวไม่ได้ต้องพึ่งอากาศที่บริสุทธิ์ด้วยถ้าเมื่อหนึ่งมาได้ธรรมชาติไม่ดีไม่ดีจากควันพิษจากโรงงานอุตสาหกรรมจากอุตสาหกรรมหนักใดๆก็แล้วแต่เป็นไปไม่ได้เลยจะมียาตัวไหนมาทำให้มนุษย์ประชาชนในสถานที่นั้นแข็งแรง การที่เราดูแลตัวเราเราก็ต้องดูแลธรรมชาติด้วยให้มันสมดุลซึ่งกันและกัน
การมียาสมุนไพรดีถือว่าเป็นตัวช่วยให้ร่างกายแข็งแรงในยุคโควิด -19 แบบนี้นะคะ แต่การป้องกันตัวเองเว้นระยะห่างใส่หน้ากากอนามัยใช้เจลแอลกอฮอล์เมื่อต้องออกจากบ้านทุกครั้งก็สำคัญไม่แพ้กันเช่นเดียวกันค่ะ ปิดท้าย